วันนี้รถไฟ เทือกเขาตะนาวศรีที่ไหนสักที่หนึ่ง ราชบุรี ตอนนี้ยังคิดที่ไม่ได้ ขับไปก่อน ตอนนี้ถึงไหนละ ถึง ห้วยไผ่ละ ตี 5:39 แยกสวนผึ้งครับ คิดออกละ ตอนนี้เราถึงลานจอดรถบ่อหวีแล้วครับ น้ำตกบ่อหวี ขึ้นไปบนเขานู่น กันทากกันยุงครับ ฉีดเข้าไป ตอนนี้6:30ครับ เราจะไปแล้ว น้ำตกบ่อหวี สิจะลงมากี่โมง ไป ตอนนี้ขึ้นมาได้500 เมตรแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเจอนักวิ่งที่นี่บ้างไหม แต่ที่ลานจอดรถเมื่อกี้ไม่มีเลยนะ เรามาดูหินบ่อหวีกันบ้าง ใครอยากเป็นวัยรุ่นบ่อหวีบ้าง ตอนนี้ขึ้นมาได้500 เมตรแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเจอนักวิ่งที่นี่บ้างไหม แต่ที่ลานจอดรถเมื่อกี้ไม่มีเลยนะ อ้าว ไปไหนกันครับเนี่ย ฮะ ไปไล่ ไล่อยู่ไหนอะ อยู่บนยอดป่ะ
นั่นแหละพุทธบุตร
<laughs> ตกใจเลยครับ เมื่อกี้ตกใจเลย ไปเก็บอะไรครับเนี่ย
ไปครับ คือหาที่เพื่อนนะ
มันขึ้นไปถึงฐานไหม
มี อันนี้ก็แม่มากินได้เมื่อก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่
ไปแล้วครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เราเจอเพื่อนร่วมทางแล้ว ไม่เหงาแล้วครับ เพื่อนมาหาเอาข้างหน้าครับ วิ่งมาก่อน
ไม่ว่าเลย
เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ 3 กิโล ลมไม่พัดเลยวันนี้ ร้อนดูเหงื่อดิ เหงื่อเต็มไปหมดเลย เดินไป สวยงาม แดดออกแล้วครับ ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วครับ สวัสดีครับ เฟิร์นนี่มันออกดอกด้วยดูดิ ดอกมันสวยมากเลย นะ ตรงนี้โคตรเย็นเลย ทางก่อนลงน้ำตก เรามาถึงน้ำตกบ่อหวีแล้วครับ นี่ คุ้นเคย มาบ่อย มากี่ทีก็สวย ถึงแล้ว ยอดบ่อหวี 7:32ครับ 5.64 เกณฑ์ 752 ที่ขึ้นมา มีหมอกด้วยนะ ดูสิฝั่งพม่า เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันเกือบเดือนเลย แดง เป็นไง คนขึ้นมาเยอะไหม ฮะ ไปห้วยคอกหมูกันไหม อย่าเลีย นั่นแน่ ตอนนี้เรามาได้2 ชั่วโมงแล้วครับนี่2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราเติม โปรตีนบาร์ก่อน นี่ เราเพิ่งได้มา อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ฮาชิเหมือนเดิมฮาชิเหมือนเดิม เติมโปรตีนก่อน 8.34 น2 ชั่วโมง 32เราถึงห้วยคอกหมูแล้วครับ เราจะไปหาโค้กเป๊ปซี่สไปซ์กินก่อน ดูซิจะมีอะไรขายบ้าง ไม่ได้มานานแล้วคิดถึงห้วยคอกหมู เย้สวัสดี
มาตรงไอ้ตัว
เขาบอ
ปากเบี้ยว
กว่าเขาโดนหมากัดไปด้วยไม่ได้จริงๆพี่ ชวนเขามาวิ่งเล่นซะหน่อย
เลี้ยงเสียข้าวสุก
ตัวไหนพี่ตัวแดงนี่เปล่าที่มากับผมเนี่ย หมาที่นี่เหรอ
ใช่
อ๋อไม่
ไอตัวขาวๆมีอยู่ตัว
อ๋อ
ปากเบี้ยว
ตรงนี้เหลือขาวตัวเดียวข้างบน
กัดซะได้
นี่ก็กัดนะไม่ใช่ไม่กัดนะเนี่ย
เดี๋ยว เอาซี่หน่อยพี่
ได้เลยค่ะ
ย้ำเลยนะ จัดไปเมื่อนี่เองต้นกลางปีนี่เอง แต่ก็มีคนอยู่แล้วเหรอพี่ นี่ครับเราเจอ
เดียวแหละเดี๋ยวกลับมา
นักวิ่งเทรลแล้วครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราไม่เหงาแล้ววันนี้
มาจากตรงไหนเนี่ยครับ
ผมมาจากบ่อหวีพี่
โอ้มาจากบ่อหวีเลยเหรอ
ครับ
สุดยอด
กินกล้วยก่อน
เปิดตู้ให้ราคาได้
เอาไหมพี่
เดี๋ยว
เอาโค้กเอาอะไรไหม
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนกเอาโค้กไหม เอางั้นยังดีกว่าฮะเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับแต่ผมเอาไอ้ตัวนี้มาคืนกัน
มาทุกอาทิตย์ ตอนนี้เราจะกลับจากห้วยคอกหมูแล้วครับ เราจะไปบ่อหวีกลับบ้านแล้วไม่ไหว ขอบคุณพี่สองคนมากนะครับ
ขอบคุณนะคะไว้เจอกันชื่ออะไรนะคะ
ที่ถ่ายรูปชื่อโป้งครับ
พี่โป้งโอเค
ครับ
ครับ ไว้เจอกันตามงาน
9:59 3 ชั่วโมง 58ครับ เราอยู่ฐานบ่อหวีเรากลับมาจากห้วยข้อหมูแล้ว จะลงกลับแล้วครับ ครึ้มอากาศดีแล้ว ดูดิ เมื่อเช้าไปแดดออกตอนนี้ครึ้มฝนจะตกแล้ว ต้องรีบลง ไปแล้วครับ เจอกันข้างล่าง นี่ไม่แทงตา เกี่ยวติดเลย เหมือนเดิมครับ 4 ชั่วโมง 42 แล้ว กล้ามเนื้อล้ามาก นี่ครับ เชื่อได้ เฮ้ย ตัวอะไรวะแมลงเต็มมือเลย ฉีดเข้าไปครับ โปรฟีดครับ ลองดู ดีจริงครับ เราลงมาถึงแล้วครับ 11:26 4 ชั่วโมง 55 นาที สบายใจแล้ววันนี้ พักผ่อนท่องเที่ยว เดินทางกับเจ้าหมาน้อย บาย